ยายกะลา ตากะลี ขอซื้อที่3 วา 2 ศอก คำคำนี้เป็นคำที่คนโบราณโบราณใช้พูดกันเพื่อซื้อที่ให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว เพราะในสมัยโบราณนั้น ก่อนที่จะมีการฌาปนกิจศพ เขาจะต้องฝังศพไว้ในที่ป่าช้า และนี่คือเรื่องราวของยายกะลาตากะลี ขอซื้อที่3 วา 2 ศอก สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ เคยได้ยินชื่อนี้ไหมครับ ยายกะลาตากะลี ชื่อนี้ในศาสนาดั้งเดิมก็คือศาสนาผีที่ชนชาวเอเชียอาคเนย์ตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นไทยลาวทิเบตหรือว่าพม่า ต่างก็นับถือก่อนที่จะมีพระพุทธศาสนาเข้ามา ก่อนที่จะมีศาสนาใหม่ๆเข้ามา คนพื้นเมืองตรงแถบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นขมุ ขอม เขมร ไทย พม่า ต่างล้วนแล้วก็เชื่อในศาสนาผีครับ แล้วในศาสนาผี เพื่อนๆเชื่อไหม มันคล้ายๆกับเรื่องเล่าของต่างศาสนาเหลือเกิน ย้อนกลับไปเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วครับ มากกว่า 5,000 ปีด้วยซ้ำที่ศาสนาผีได้ถือกำเนิดขึ้นมา แล้วก็มีวิธีเคารพบูชาแบบเทวนิยม ตามความเชื่อดั้งเดิมของศาสนาผี ยายกะลาตากะลีนี่คือผู้สร้างโลกนะครับ แล้วก็เป็นคนสร้างมนุษย์ชายหญิงคู่หนึ่งขึ้นมาบนโลกใบนี้ กระทั่งเป็นมนุษย์ที่สืบเผ่าพันธุ์มาจนถึงทุกวันนี้ครับ แต่แล้วเมื่อศาสนาใหม่ๆ เผยแพร่เข้ามาถึงไม่ว่าจะเป็นพุทธหรือพราหมณ์ ต่างก็ทำให้ความเชื่อตรงนี้ถูกเบรกลงไปครับ มันมีการแข่งขันทางศาสนาครับทำให้ยายกะลาตากะลีนั้น จากผู้สร้างโลก กลายไปเป็นผีในป่าช้า กลายเป็นเจ้าที่เจ้าทาง และกลายเป็นผู้คุมกฎ ผู้คุมป่าช้า ผีผู้เป็นนายผีทั้งหลายครับ ไม่ว่าผีหรือทางศาสนาผีหรือว่าทางศาสนาอื่นๆ รวมไปถึงจอมขมังเวททั้งหลาย พ่อมดหมอผี ต่างก็เรียกพวกเขาเหล่านั้นว่า นายป่าช้า ยายกะลาตากะลีนั้นเปรียบเสมือนกับผีที่มีอิทธิพลสูงมากนะครับ ในทางความเชื่อของศาสนาผีหรือว่าแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ จะสังเกตเห็นได้ก็คือไม่ว่าจะเป็นพ่อมดหมอผีหรือว่านายพรานต่างๆ เวลาที่จะเข้าป่า มักจะต้องทำพิธีบวงสรวงก่อน แล้วก็มักที่จะขอขมาลาโทษก่อน ขอทางเปิดป่าหรือพิธีเปิดป่านั่นเองครับ ขอให้นายป่าช้า ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง เปิดป่าให้เขาเดินทางไปโดยสวัสดิภาพ ให้เขาเดินทางในการเข้าป่าครั้งนี้อยู่รอดปลอดภัย เป็นการขอขมาแล้วก็เป็นการขออนุญาตไปในเวลาเดียวกันครับ และไม่ว่าใครก็ตามที่ต้องการเข้าไปทำพิธีกรรมใดๆในป่าช้าจะต้องขออนุญาตตามวิธีข้างต้นที่ผมได้กล่าวมาหากใครละเมิดฝ่าฝืนกฎนี้หรือหากใครที่ต้องการที่จะทำโดยพลการ หรือหากใครฝ่าฝืนพิธีกรรมทำไปแล้วหรือใครฝ่าฝืนพิธีกรรมความเชื่อเหล่านี้ เมื่อเข้าไปแล้วจะไม่มีวันได้ออกมาจากป่าช้าและหากใครก็ตามที่ฝืนดันทุรัง ทำพิธีแล้วและพิธีนั้นล้มเหลวล้มเลิกกลางทางหรือเกิดเหตุใดๆก็ตามที่เป็นอันทำให้พิธีนั้น เป็นอันต้องยุติลงแสดงว่านั่นคือ นายป่าช้าทั้งสองไม่พอใจ นายป่าช้าทั้งสองไม่อนุญาตให้เข้าไปหากใคร ยังกล้าที่จะเหยียบเข้าไปก็จะไม่มีวันได้กลับออกมาอย่างมีชีวิต และในสมัยก่อนนั้นเหล่าพ่อมดหมอผีก็มักที่จะนิยมเข้าไปเอา น้ำเหลืองน้ำหนองจากศพมาทำพิธีมาทำคุณไสยมาทำมนต์ดำ แล้วพวกเขาเหล่านั้นจะต้องขออนุญาตเจ้าป่าช้าและหากว่าเจ้าป่าช้าทั้งสองนั้น ไม่ยินยอมไม่พอใจต่อเครื่องเซ่นที่นำมาให้ ก็ต้องออกไปจากที่ป่าช้านั้นโดยเร็ว เพราะหากยังฝืนอยู่ ไม่ว่าพ่อมดหมอผีนั้นจะเก่งกาจเพียงใด ก็ต้องสิ้นลมหายใจณป่าช้านั้นทุกราย สวัสดีครับ